อีกด้านหนึ่งฤดูกาลที่จะรับน้องใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะในช่วงเปิดเทอมของมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งพร้อมๆกับได้เห็นบรรยากาศถกเถียงกันนะคะว่ารูปแบบในการรับน้องควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนหรือไม่เพราะว่ามีเสียงสะท้อนว่าเป็นห่วงในบางรูปแบบที่จะมีลักษณะกดดันรุ่นน้องมากเกินไปอย่างเช่นรุ่นพี่ตะโกนข่มขู่รุ่นน้องหรือว่ากิจกรรมว้าก องค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องนี้นะคะและเปิดทางให้รุ่นน้องร้องเรียนได้ในกรณีที่ถูกข่มขู่ติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
บทเพลงบรรเลงไปพร้อมเสียงกลองสร้างจังหวะ รอยยิ้มปรากฏทั่วลานกิจกรรมต้อนรับนิสิตใหม่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แม้เกิดขึ้นมาแล้วหลายปีแต่ก็สะท้อนความพยายามจัดกิจกรรมรับน้องที่หลีกเลี่ยงการสร้างบรรยากาศกดดัน แต่บรรยากาศกิจกรรมรับน้องที่เน้นระเบียบวินัยไม่ปรากฏรอยยิ้มให้เห็นยังมีอยู่ในหลายกลุ่ม ประสบการณ์นี้ถูกถ่ายทอดผ่านภาพถ่ายที่ตัวแทนชมรมชาวตึกชาวหอ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บันทึกไว้ นักศึกษาสองคนนี้บอกเล่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นคือบทที่ถูกสร้าง
คิดย้อนไปหนูว่ามันเป็นประสบการณ์ดีแต่แบบว่าเอาโซตัสที่ที่ที่ประเพณีอย่างเงี้ยมาใช้รับน้องเพราะว่า คือเราสามารถรวมน้องได้แต่ว่าเราก็แบบคิดอยู่ว่าเออเราจะทำยังไงให้แบบว่า ไม่ไม่ไม่กดดันน้องเกินไปไม่อยากให้แบบน้องแบบรู้สึกมันโหดร้ายเกินไป
ล่าสุดองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดช่องทางให้นิสิตร้องเรียนได้หากพบกิจกรรมที่มีการตะโกนกดดัน บังคับ ข่มขู่ ทำร้าย และรณรงค์ให้ประชาคมมหาวิทยาลัยร่วมกิจกรรมรับน้องอย่างสร้างสรรค์ ประธานสภาผู้แทนนิสิตยืนยันว่านี่ไม่ใช่การละทิ้งวัฒนธรรมเดิม แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนรูปแบบสื่อสารเท่านั้น
ทางสภาเนี่ยไม่ได้คัดค้านระบบโซตัสนะครับแต่เพียงแต่
ครับ
วิธีการที่ที่นำมาใช้เพื่อให้ได้โซตัสเนี่ย เราเราคัดค้านรูปแบบนั้นนะครับรูปแบบการรับน้องประชุมเชียร์ที่มีการตะคอกมีการกดดันต้องเข้าใจก่อนว่าเดิมทีเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็น มาจากแม่โจ้เนี่ยครับเป็นป่าเป็นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งการมีกฎระเบียบวินัยระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยก็คงจะสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีระเบียบกันเนี่ยมันก็คงจะอันตรายปัจจุบันพอมันตามยุคสมัยเข้ามาเรามีคณะอื่นๆเข้ามามีไม่ว่าจะเป็นคณะเศรษฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ หรือแม้กระทั่งคณะมนุษย์เองเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่าระบบโซตัสเนี่ย <coughs> จะมาตอบโจทย์จะมาใช้ได้ยังไงกับกับคณะเหล่านี้แต่โดยหลักการของระบบโซตัสเนี่ยน่าจะเป็นการเคารพรุ่นพี่การ ธรรมเนียมที่ดีงามความสามัคคีเนี่ย
ครับ
เราเรายังคงจะรักษาตรงนี้ไว้ครับเพียงแต่วิธีการที่จะนำเสนอไปให้น้องๆรับเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไป
แนวคิดนี้มีทั้งกระแสสนับสนุนและคัดค้าน หลากหลายความคิดเห็นถูกเผยแพร่ผ่านแฟนเพจองค์การนิสิต บางคนเสียดายวัฒนธรรม บางคนเสียดายแทนรุ่นน้องที่อาจไม่มีโอกาสซึมซับบรรยากาศที่เชื่อว่าสร้างความอดทนในสถานการณ์กดดันได้ บางคนเชื่อว่าเป็นโอกาสดีที่จะสร้างวิธีคิดใหม่ในการจัดกิจกรรมที่พวกเขาเรียกว่าโซตัสได้ไม่ต้องว้าก
ตรงนี้มีความคิดเห็นว่าทุกคนมองโซตัสหมายความว่าเป็นการว้ากอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าทุกคนไม่ได้มองไม่ได้มองในมุมมองของคนอื่น แต่สำหรับพวกหนูหนูไม่ได้มองว่าโซตัสต้องเป็นการว้ากเท่านั้นค่ะ โซตัสอาจจะเป็นการที่เราให้น้องเนี่ยได้ทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ก็ได้ค่ะ การว้ากมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเป็นรูปแบบกิจกรรมหนึ่งค่ะ
แม้การตะโกนกดดันจะเป็นเพียงบทละครหนึ่ง และบทสุดท้ายจะปรากฏภาพความแน่นแฟ้น แต่มีคำถามว่าหากปลายทางคือการสร้างความกลมเกลียวหรือสร้างความพร้อมให้น้องรับความกดดันจากภายนอก วิธีการที่จะนำไปใช้จำเป็นต้องใช้บรรยากาศของกิจกรรมแบบโซตัสหรือไม่ วีรชัยสอนแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน